เคยไหมครับ บางครั้งที่เราไม่กล้าคุยกับคนอื่น ไม่กล้าเข้าไปสร้างความสัมพันธ์กับใคร แล้วเราควรจะทำอย่างไรดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Born to Book วันนี้เราจะมีเรื่องราวในหนังสือที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งหนังสือที่ว่านี้คือหนังสือที่ชื่อว่า The Art of Connection: Seven Relationship Building Skill Every Leader Needs Now เขียนโดย Michael J. Gelb เป็นหนังสือที่จะแนะนำทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และช่วยให้เรากล้าออกจากกรอบของตัวเอง เพื่อเติบโตในทางที่ดีขึ้นครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ผู้เขียนได้แบ่งปันทักษะสำคัญไว้ 7 อย่างด้วยกัน ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ เรามาเริ่มกันที่ทักษะแรกเลยนะครับ นั่นก็คือการฟังอย่างใส่ใจ ฟังที่ไม่เพียงแต่ได้ยิน แต่ต้องเข้าใจและใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น โดยผู้เขียนแนะนำว่าเราควรใช้การฟังแบบ deep listening คือการฟังอย่างลึกซึ้ง เพื่อเข้าใจทั้งคำพูด และอารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังของคำพูดนั้น ตัวอย่างเช่น ผู้เขียนได้เล่าเรื่องของการทำงานร่วมกับทีมที่มีความขัดแย้งกัน เมื่อเขานำเทคนิคการฟังอย่างใส่ใจมาใช้ สมาชิกในทีมก็เริ่มเข้าใจกันและทำงานร่วมกันได้อย่างดียิ่งขึ้น เราไม่ควรแค่ฟังเสียงของคำพูด แต่ต้องพิจารณาอารมณ์และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในคำพูดเหล่านั้นด้วย ทักษะที่ 2 คือการพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ การใช้คำพูดที่กระตุ้นและให้กำลังใจผู้อื่น สามารถทำให้ความสัมพันธ์นั้นแข็งแกร่งขึ้น ผู้เขียนยกตัวอย่าง การชมเชยการทำงานที่ดีของเพื่อนร่วมงานในที่ประชุม ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ที่ได้รับการชมเชย แต่ยังสร้างบรรยากาศที่เป็นบวก และกระตุ้นให้คนอื่นในทีมทำงานได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ต่อมาทักษะที่ 3 นะครับ คือการตั้งคำถามที่ดี โดยผู้เขียนเนี่ยได้เน้นการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Open End Question หรือก็คือคำถามที่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้คิดและแสดงความคิดเห็น ตัวอย่างเช่น การถามว่า คุณคิดว่าเราควรจะปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างไร เห็นไหมครับ เป็นคำถามที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจมุมมองและความคิดเห็นของผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น ทักษะที่ 4 คือการสื่อสารด้วยความจริงใจ ผู้เขียนแนะนำว่าเราควรใช้ radical honesty หรือก็คือความซื่อสัตย์แบบสุดๆ ในการสื่อสารกับผู้อื่น การแสดงความจริงใจในคำพูดและการกระทำของเราจะสร้างความน่าเชื่อถือในความสัมพันธ์นั้นๆ เช่น การยอมรับข้อผิดพลาดของตนเอง และขอโทษเมื่อทำผิด ซึ่งจะทำให้คนรอบข้างเห็นว่าเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือและจริงใจ ทักษะที่ 5 นะครับ คือการแสดงความขอบคุณ ผู้เขียนเนี่ยชี้ให้เห็นว่าการแสดงความขอบคุณจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่น เราสามารถแสดงความขอบคุณได้ด้วยการกล่าวคำขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือ หรือการส่งการ์ดขอบคุณหลังจากได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน ต่อมาคือทักษะที่ 6 นะครับ คือการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ผู้เขียนเนี่ยได้อธิบายว่าการเข้าใจและก็การแบ่งปันความรู้สึกกับผู้อื่นเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เราควรพยายามเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของผู้อื่น และก็ตอบสนองด้วยความเห็นอกเห็นใจ ตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนร่วมงานมีปัญหาส่วนตัว เราสามารถแสดงความเห็นใจและก็สนับสนุนเขาได้ ซึ่งจะทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เข้าใจและก็เห็นคุณค่าในตัวเขา เพราะว่าบางทีปัญหาที่เขาเจอในเวลาณตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะในการเข้าไปพูดคุยนะครับ ทักษะสุดท้ายนะครับ ทักษะที่ 7 คือการรักษาความสงบในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งในที่ทำงาน และวิธีการที่เขาใช้เพื่อสร้างความสงบและนำพาทีมไปสู่การแก้ปัญหา เขาได้แนะนำว่าเราควรฝึกการหายใจลึกๆ และใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เพื่อรักษาความสงบเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถคิดได้อย่างชัดเจน และตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น เนื้อหาในหนังสือยังมีการพูดถึงการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยเน้นว่าเราควรออกจากกรอบความคิดแบบเดิมๆ และลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำมาก่อน เช่นการเข้าร่วมกิจกรรมที่เราไม่คุ้นเคย ซึ่งจะช่วยให้เราได้พบปะคนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมกลุ่มสันทนาการในชุมชน หรือการลงทะเบียนเรียนหลักสูตรใหม่ที่เราสนใจนะครับ นอกจากนี้ ผู้เขียนยังแนะนำให้เราฝึกการให้ และการรับ feedback อย่างสร้างสรรค์ การให้ feedback ที่ชัดเจนนั้น จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ผู้อื่นปรับปรุงตัวเอง และเติบโตได้ดียิ่งขึ้น เช่นการให้คำแนะนำที่สร้างสรรค์แก่เพื่อนร่วมงาน หรือการขอความคิดเห็นจากผู้อื่น เพื่อปรับปรุงการทำงานของเราเอง อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับ คือการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ โดยผู้เขียนได้อธิบายว่า ความฉลาดทางอารมณ์ คือความสามารถในการเข้าใจ และการจัดการกับอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ จะช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การระบุและจัดการกับความเครียดของตนเอง และการแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น สรุปแล้ว ในหนังสือ The Art of Connection ให้เราเห็นภาพรวมของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการใช้ทักษะเหล่านี้ในการพัฒนาตนเองและคนรอบข้าง การฟังอย่างใส่ใจ การพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ การตั้งคำถามที่ดี การสื่อสารด้วยความจริงใจ การแสดงความขอบคุณ การเห็นอกเห็นใจ และการรักษาความสงบในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ทั้งหมดนี้เป็นทักษะที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ยังมีการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ การให้และรับ feedback อย่างสร้างสรรค์ และการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ โดยทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับผมแล้ว หนังสือเล่มนี้เราสามารถนำทักษะการฟังอย่างใส่ใจไปใช้ในการสนทนากับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ใช้ในการตั้งคำถามที่ดี เพื่อเปิดโอกาสให้คนรอบข้างได้แสดงความคิดเห็น และการแสดงความขอบคุณในทุกๆวัน จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้น การใช้ทักษะเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นนะครับ แต่ยังช่วยให้เราพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เช่น การฝึกการให้และการรับ feedback อย่างสร้างสรรค์ การเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราสามารถเติบโต และประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือเล่มนี้ และนำทักษะเหล่านี้ไปใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป หากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใด อยากให้ผมพูดเกี่ยวกับหนังสือเล่มไหน หรือว่านำเรื่องราวใดมาเล่าให้ฟังกัน สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ในครั้งถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ